มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ทางช่องได้เลขเด็ดหวยยายแลนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยค่ะ กับเลข 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ สำหรับเลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้นะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขเด็ดหวยยายแลค่ะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับหวยยายแลค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ